มาเด้อครับเด้อมากินข้าวเช้านำกันคุณ เอฟ ซี แกงหน่อไม้มื้อนี้ มาครับกินข้าวเช้ากับลุงเพชรแกงหน่อไม้อย่างเดียวเลยแซ่บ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 มาครับ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะ โอ้ยผักลุงเพชรกับบ่มีกับ ลืมซื้อผักมาคุณ เอฟ ซี มาครับบ่เป็นหยังกินคนเดียวดอกมามา มากินข้าวเช้ากับลุงเพชรแซ่บๆนำกันเด้อ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆคุณ เอฟ ซี มื้อนี้ ลุงเพชรกับแกงแต่เช้าเลย เพิ่งส่งคนงานแล้ว จะหิวข้าวเนาะ ก็เลยมาแกงหน่อไม้ ลืมใส่เห็ดคุณ เอฟ ซี ก็เลยมีแต่นี่แหละ บวบนี่แหละกับผัก มาครับมากินข้าวเช้านำกันฮ้อนๆได้นี่ เพิ่งแกงเสร็จใหม่ๆ อื้อหือฮ้อนๆคุณ เอฟ ซี มาครับแซ่บๆแซ่บๆมากัน อื้อหือ แซ่บๆแซ่บๆ เสียอย่างเดียวคุณ เอฟ ซี เอ้ยลืมใส่เห็ดขม แกงซุกแล้วยังคิดได้ บอกงั้นโอ้ยแซ่บกว่านี้คุณ เอฟ ซี มันจะแซ่บแล้ววะ มันจะแซ่บแล้วครับมามา กินข้าวเช้านำกัน แกงหน่อไม้มื้อนี้ กินข้าวเช้าแล้วบอกคุณ เอฟ ซี มาเด้อมาเด้อ แซ่บหลายแซ่บหลาย บ่มีผักครับเนาะโอ้ยเป็นบ้านนอกเหมือนเนี่ย ผักที่เกิดตามธรรมชาติในท้องนาเนาะ เอามาเมี่ยงโอ้ยเสียแซ่บหลาย ลุงเพชรเอ็ดแซ่บเลย มาเด้อมาเด้อ มีหมกเพชรหล่อพอได้คุณ เอฟ ซี เจ้าอยู่ใส่ละ หล่าอยู่ได้หลงเพชรใส่กันยันอยู่ในหม้อพอละ มาครับมากินข้าวเช้านำกันแกงหน่อไม้แซ่บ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  โอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลาย อืม ลุงเพชรก็บ่ได้แกงหลายดอกคุณ เอฟ ซี กินคนเดียวถ้าแกงหลายเดี๋ยวกินบ่หมดมันก็ประมาณสองถ้วยล่ะ มาครับมากินข้าวเช้านำกัน แซ่บหลายแซ่บหลาย ลุงเพชรก็บ่ได้กินให้เห็นเนาะบ่เป็นหยังเนาะคุณ เอฟ ซี เนาะ ลุงเพชรก็ทำคลิปสั้นๆนะครับให้คุณ เอฟ ซี ได้เห็นว่าลุงเพชรกินข้าวกับหยังเนาะมื้อนี้เนาะ มาเด้อมาเด้อเดี๋ยวลุงเพชรก็ จะกินให้อิ่มก่อนเนาะ ลุงเพชรก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับคุณ เอฟ ซี ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องลุงเพชร ชาแนล นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสวัสดีครับ